สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมายืน เดี๋ยวพูดเร็วไปเปล่าวันนี้ผมก็จะมา ยืนนิ่งๆนะครับ ที่โล่งๆนะครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะมาดูว่ากี่นาทีนะครับ ถึงจะโดนเปิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเร็วอยู่อะน่าจะเร็วเร็วมากๆเลย เดี๋ยวผมขอ ไปเซิร์ฟหลักก่อนนะครับ มาทุกคนผมก็มาเซิร์ฟปกติละมาแต่ผมขอไปยืนแบบนิ่งๆก่อนนะทุกคนแบบ มาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดไฮคีรอเลย ไม่ตรงนี้ไม่มีคนอ่ะผมขอมาตรงนี้แล้วกันขอมาตรงนี้แล้วกัน น่าจะมีเยอะเลย นี่ครับไปยืนเลย โอ้โหคนเขากำลังพีพีอยู่แล้วนั่นน่ะ มาดูนะครับว่ากี่นาทีถึงจะโดนเปิด เอาจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะ เป็นไรวะช่วงนี้ไอตลอดอ้าวนั่นไงนั่นไง โดน โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ถึงนาทีนะ ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยเลือดตัวเองไม่เต็มก็ยังมาเปิดคนอื่นแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ไม่โดนดูดไม่โดน โอ้เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เรียบร้อยแตกนะครับ <coughs> ว่าน่าจะสัก โอ้ไม่ถึงนี่เลยงั้นผมขอลองไปยืนใหม่นะครับ ปึ๊บปึ๊บยืนตรงนี้เขาพีพีกันอยู่เลย ตรงนี้เลยนะครับ ไออีกแล้วโอ้โหช่วงนี้เป็นไรวะ นะครับคนเขากำลังไล่ตบกันเลยนะครับ ผมไม่ใช้ซูซูไม่เก่งเลยดิ ผมขอเปลี่ยนดาบเพราะงั้นผมขอเปลี่ยนดาบแป๊บนึงนะครับเพื่อแบบเราโดนเปิดอะไรนี้จะได้สวนกลับได้ไง อ่าฮะอะไรวะ เกมนี้ละยืนนิ่งตรงนี้ละ ยังตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเปิดนะครับ ไอ้นี่มาเปิดแล้วนะไอ้นี่มาเปิดแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ จะแตกกันนั่นน่ะจะแตกกันนั่นน่ะมีคนจะแตกกันนั่นน่ะ มีคนจะแตกกันนั่นน่ะ มีคนจะแตกกันนั่นน่ะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมเอากับไอ้ตัวนั้นก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวที่เปิดผมเมื่อกี้ไปไหนวะ เอาไอ้นี่จะเอาอีกเลย เป็นไรวะไอ้ตลอดดี เป็นไรถึงชอบไอ้นี่ โอ้ไม่โดนอะไม่โดนไม่โดน เอ้ยโหโดนไปดิ หมายถึงผมมาโดน แล้วก็โดนอีก หูแตกแตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝีมือไม่ขึ้นเลย <coughs> มาเถอะมาเถอะบนแสง ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว อะ what the เมื่อกี้กูวิ่งไปโดนจริงใช่ไหม เอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวตึงนี่วะนี่ ตึงตึง นี่ข้างหัวอะไรอ่ะ 5M เอาดีเอาดีแรกๆกันดี โอ้โหโดนโอ้โหนี่แตก จะแตกไม่แตกเฉยไม่แตกเฉยโอ้โหสึนามิ มาแล้วสองตัวโอ้ โห พวกนี้มาจากไหนกันวะ เรียบร้อยโดนโอ้โหกูติดเอง ตูม เรียบร้อยแตก โอ้โห เจอแต่เซิร์ฟตึงๆนี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟละแป๊บนึง เอาคนดูผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟละ ปึ๊บเดี๋ยวผมลองมายืนตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยผมมายืนตรงนี้เลย อ๋อนึกว่าจะตีนึกว่าจะตี วิค้างเฉย นิ่งๆอย่างนี้แหละครับ เนี่ยมีไอ้ NB นี่3,900,000ตึงๆอยู่ตึงอยู่ AFK นี่เขียนไปเลย AFK ก็บอกอยู่ AFK นี่ เอามีแผนชั่วหรือเปล่า อี เฮ้ย นี่ปืนเหมือนกันปืนเหมือนกัน AFK ยัง <coughs> โอ้4 ล้าน อย่างนี้แหละ AFK เตรียมปิดฮาคิปุ๊บ ปิดไม่ทันโอ้โห โคตรจบ เขาบอกอยู่ว่า AFK นี่ โอเคครับทุกคนก็คือว่าเซิร์ฟนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนหิวเท่าไหร่ อาจจะไม่ต้องผมเขียนว่า AFK ได้หรือมั้ง งั้นทุกคนครับเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับคลิปนี้ผมก็จะรีบลงนะครับ บาย